สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะในรายการ84ค่ะรีวิววันนี้นะคะหยกก็จะมารีวิวรถ SUV นะคะคุณลูกค้าที่พรีเมียมแล้วก็ลักชัวรี่สุดๆนะคะเราบอกเลยว่าออปชันคันนี้แน่นๆจุกๆแล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะคุณลูกค้าเป็นคันนี้เลยค่ะแทเน เป็น m a z d c x x 3 0นะคะ2.0 SP นะคะรถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี2020นะคะคุณลูกค้าแล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวอุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะสภาพนางฟ้ามากๆเรามาดูในสีของตัวเรือนกันก่อนนะคะคุณลูกค้าสีตัวเรือนนี่เห็นได้เลยว่าเป็นสีขาวยอดทีตสีขาว สวยๆแบบนี้อีกแล้วนะคะใครได้ไปก็คือคุ้มค่าคุ้มราคามากเพราะว่าสีขาวก็คือสวยมากเดี๋ยวเรามาดูทางไฟหน้าของเขากันบ้างดีกว่านะคะ มาดูดูด้านหน้ากันก่อนดีกว่าด้านหน้าของเขานะคะก็คือโดยรวมนะคะคุณลูกค้าตำหนิเนี่ยคือไม่มีให้เห็นเลยลูกค้าสวยงามมากนะคะแล้วก็ไฟหน้าเป็น LED projector แล้วรูปทรงบโเฉี่ยวสปอร์ตแน่นอนลูกค้าแล้วก็ระบบไฟนะคะยังติดอยู่แน่นอนนะคะนี่ตกแต่งด้วยขอบคมเมียมแบบเท่แบบ ดูหรูหราแบบนี้เลยลูกค้าแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะคุณลูกค้าก็จะเป็นรูปทรงเกล็ดปลาแบบนี้เลยนะคะสวยงามมากบอกเลยว่าไม่มีสีไหนที่แบบหลุดโลกไปเลยอะ่ะสวยงามมากคันนี้สภาพคือใหม่มากๆเลยนะคะคุณลูกค้าตำหนิคือมีแค่รอยขนแมวแบบเล็กๆ น้อยๆเท่านั้นเลยไม่กี่จุดเลยนะคะแล้วก็ออปชันด้านหน้านะคะก็คือมีเซนเซอร์กันชนหน้านะลูกค้าด้วยกันถึง4จุดเลยแล้วก็ยังมีกล้องหน้าอีกด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าออปชันแน่นมากๆแล้วก็ยังเป็นรถ SUV นะลูกค้าที่แบบรถครอบครัวก,ก็เหมาะนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่าล้อคันนี้นะคะก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากมาสด้าเลยนะคะคุณลูกค้าเป็นแม็กสีออ เท่าๆเ,เงินๆน,นะคะสภาพก็คือไม่มีรอยขูดของฟุตบาทเลยลูกค้าสวยงามมากแม็กก็คือไม่มีสีถลอกเลยนะคะใหม่จริงๆนะคะแล้วก็ในส่วนของยางนะคะยางคันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบ18นะคะคุณลูกค้าแล้วก็ปียางนะคะก็คือจะอยู่ที่ปีย0เลยนะคะปียางก็คือยัง ใช้ได้ไปอีก 2- 3สปีนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะคันนี้ก็จะหมดวันที่2 8ตุลาปี6 5ห้านะคะภาษียังไม่ขาดนะคะคุณลูกค้าโอเคเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะเริ่มจากกระจกมองข้างเลยลูกค้านี่สีเดียวกับตัวเรือนรถเลยนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ให้ตรงนี้ด้วยระบบไฟเลี้ยวติดอยู่แน่นอนนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สภาพโดยรวมนะคะไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยอะลูกค้าก็ คือสวยงามมากจริงๆนะคะคันนี้อ่าแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะคันนี้นะคะติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยแล้วเลยลูกค้าแล้วก็ดำแบบดำสนิทดำแบบสะใจนะคะแล้วก็สภาพก็คือสวยงามมากนะคะแล้วก็มาพร้อมกับการสาดที่ไร้รอยแตกแบบนี้เลยนะคะนี่ตกแต่งด้วยขอบพรเมียมอย่างนี้นแบบหรูหรากแล้วลูกค้าโอเคเดี๋ยวเราไปดูเม็ดอักด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ เปิดกันให้เห็นแบบจัดๆแบบนี้เลยลูกค้านี่เมดอาร์คเลียงตัวกันสวยนะคะคานเคินก็คือไม่มีบิดเดี้ยวเลยนะสวยงามมากใครที่กำลังตามหารถ SUV อยู่นะคะคุณลูกค้านี่โอเคมาดูในส่วนของรอยน็อตด้านในกันบ้างนะคะนี่ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะคะคุณลูกค้านี่รอยขันก็คือน้อยมากจริงๆนะคะคุณลูกค้าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีดํานะคะตกแต่งด้วยสีน้ําตาลหนังๆนะคะแล้วก็แจมด้วยสีเงินเล็กๆน้อยๆสภาพบอกเลยว่าสวยงามไร้ที่ติเลยลูกค้า ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะแล้วก็ระบบการทํางานของเขานะคะนี่คูณลูกค้าดูเลยไม่มีตรงไหนที่มันลวนไปเลยนะคะสภาพคือแบบเหมือนได้ไป้ายแดงเลยลูกค้าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าจริงใครที่กำลังตามหารถ s u สอยู่นะคะคุณลูกค้ายกก็แนะนําเป็นคันนี้เลยนะคะออปชันเยอะด้วยนะคะนี่มาดูเมต้าด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะสวยงามงคันเคืนไม่มีเบี้ยวนะคะแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด,ด้านหลังนะคะคุณลูกค้ารอยขยับคือแทบจะไม่มีเลยนะคะแต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะคุณลูกค้าทางเราก็คือมีรับประกันให้อยู่แล้วว่ารถคันนี้จะไม่มีชนหนักจมน้าไฟไหม้แน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะก็จะ สีดำนะคะตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะสภาพก็คือไม่มีตำหนิเช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้ารอยขาดรอยขีดข่วนก็คือไม่มีเลยคันนี้สวยงามมากโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะด้านหลังของเขานะคะก็จะเป็นรูปทรงสป,ปอร์ตสป,ปอร์ตแบบนี้เลยลูกค้า นี่มีไฟเบรกดวงที่3แบบยาวทั้งแท่งแบบนี้เลยนะคะระบบไฟก็ยังติดอยู่นะคะแล้วก็มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนให้1อันนะคะระบบก็ยังทํางานเป็นปกตินะคะแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะคุณลูกค้านี่เป็นรูปทรงแบบนี้เลยเท่ๆนะคะแล้วก็เป็น LED projector อีกด้วยนะคะสําหรับไฟท้ายสว่างสวยแน่นอนนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ ด้านท้ายนะคะเซ็นเซอร์กันชนนะคะคุณลูกค้ามีด้วยกันถึง4จุดอีกแล้วนี่ความปลอดภัยก็คือมายืนหนึ่งเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟทับทีมท่อคู่อะไรต่างๆก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิด ฝาท้ายดูนะคะว่าสภาพด้านหลังเขาจะเป็นยังไงนะคะนี่ก็เป็นระบบเปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านี่เห็นไหมระบบไม่มีลวดน,นะคะโอเคมาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนละกันนะคะคุณลูกค้านี่คำโชกก็คือสวยงามนะคะเม็ดองเม็ดอาร์ก,ก็คือเรียงตัวกันแบบสวยงามมากด้านลงด้านในก็คือด,ดูเลยลูกค้ารอยน็อตก็คือแบบ ไม่มีรอยขันเลยคันนี้ด้านหลังคือสวยงามมากนะคะแล้วก็ระบบทุกอย่างนะคะไม่มีรวนวเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังนี่คุณลูกค้าดูนะคะอาจจะมีตําตหนิไปบ้างนะคะก็คือเป็นรอยเปื้อนแค่นั้นเองลูกค้าแต่ไม่มีรอยขาดแล้วก็แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ขเขากันนะคะนี่คันนี้ให้อุปกรณ์แบบว่ามียางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงคอมเรสเซอ์แบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยงามนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะแล้วก็เวลาปิดนะคะคันนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเหมือนเดิมเลยลูกค้ากดแค่นี้เองนี่มาดูระบบของเขากันนะคะนี่ระบบทุกอย่างก็คือเป็นปกติเลยนะคะโอเคไปห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันเลยดีกว่าคะ่ะโอเคเข้ามาด้านในนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ก็จะเป็นแบบ พูดสตาร์ทแล้วนะคะท่านสบายมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของสีภายในนะคะก็จะเป็นสีดํานะคะแล้วกตกแต่งด้วย สีน้ำตาลตรงคอนโซลด้านข้างเล็กน้อยนะคะแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นสีเบดเบดหน่อยนะคะซึ่งสภาพโดยรวมนะคะคุณลูกค้าสะอาดสะอ้านมากบนเพดานคือแทบไม่มีตําหนิเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ได้ส่วนของพวงมราลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมราลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะฝั่งซ้ายมือนะคะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้โทรเข้าโทรออกได้นะคะคุณลูกค้าแล้วก็สภาพพวงมราลัยนะคะบอกเลยว่าอาจจะมีสีลอกบ้างอ่าไม่ใช่สีลอกลูกค้าแบบมีรอยเปือ้อนเล็ก,ลกๆน้อยๆเท่านั้นเลย รอยค่ะรอยเขืดอะไรก็คือไม่มีเลยแล้วก็การบังคับพวงาลัยของเขานะคะคุณลูกค้าดูเลยว่านี่เป็นปกติไม่มีติดขัดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของเลื่อนไม้นะคะคันนี้ก็จะเป็นเลื่อนไมดิจิตอลแล้วนะคะคุณลูกค้าระบบทุกอย่างยังเป็นปกติไม่มีรวนอีกเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ด้านขวามือหยกตรงนี้นะคะคุณลูกค้านี่ด้านนี้นะคะเหมือนเครื่องบินเลยเครื่องนี้คือออปชันเยอะมากด้านข้างตรงนี้นะคะก็คือ จะมีปุ่ม i อสต็นะคะคุณลูกค้าแล้วก็มีเป็นเบาะเมมเบ y รี่นี่คันนี้ออปชันจะหนักจะเต็มจริงๆนะคะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะระบบ ทุกอย่างนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่ากดได้ทุกปุ่มแล้วก็ไม่มีลวนนะคะคันนี้แล้วก็ลืมบอกพวงมาลัยมีเพตเดิลชิปด้วยลูกค้านี่ก็คือออปชันเยอะจนลืมพูดเลยนะคะโอเคแล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะคุณลูกค้าคอนโซลคันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นหนังๆเลยสวยงามมากหรูหราหมาเห่ามากลูกค้าใครขับคันนี้ก็คือดูเท่ไปเลยนะคะแล้วก็ในจอคันนี้นะคะจอก็จะเป็นจอแบบนี้ใหญ่แบบนี้เลยลูกคา้าเป็นจอ,อระบบ ทัชสกรีนไหมอ่าไม่ใช่ทัชสกรีนนะคะเราก็สามารถแบบว่าเนีเลื่อนมาตรงนี้อย่างนี้ได้เลยนะคะระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะคันนี้ก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ MP3 ได้นะคะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะแล้วก็ยังมีระบบเนวิเกเตอร์ด้วยระบบนำทางนั่นเองนะคะแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะก็จะมีแอร์ให้แบบนี้นะคะแล้วก็ เลือ่อนลงมาโตอีกตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ปรับแอร์แล้วแอร์คันนี้นะคะเป็นระบบดูออลด้วยลูกค้านี่เห็นไหมหมุนได้ทุกตรงเลยนะคะแล้วก็ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติเลยนะคะนี่ปรับได้หมดเลยสภาพใหม่มากลูกค้าย้ำเลยนะคะเพราะว่าสภาพแทบไม่มีตมําหนิจริงๆนะคะคันนี้แล, <c oughs> แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะก็สามารถเสียบสาย USB ได้ลูกค้าแล้วก็ตรงนี้ใส่ของได้นะคะแล้วก็ยังใส่แก้วน้ําได้อีกนะคะนี่ป, <c oughs> ปิดเปิดอย่างนี้ได้เลยนะคะใส่แก้วน้าได้อีกถึง2แก้วเลยลูกค้าแล้วก็เลื่ ลงมาตรงเกียร์นะคะเกียร์คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะขับง่ายสะดวกสบายนะคะแล้วก็มือจับนะคะตรงนี้อาจจะมีตําหนินิดหนึ่งนะคะตรงหัวของเกียร์นะคะเป็นรอยแบบเล็บเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะแต่ระบบการบังคับเกียร์ก็คือเป็นปกติแน่นอนนะคะแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นนี่ที่บังคับแบบว่าจอมีเดียของเรานะคะนี่ระบบทุกอย่างไม่มีลวนนะคะคุณลูกค้านี่ขึ้นตรงกดปุ๊บมาปั๊บหมดเลยนะคะแล้วก็ เบรกมืออยู่ไหนอยู่นี่เนี่งนะคะไม่ต้องตกใจนะคะก็คือเป็นเบรกมือแบบปุ่มแบบนี้แล้วทันสมัยมากลูกคา้าแล้วก็ระบบทุกอย่างบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีหลวนเลยมีรับประกันให้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของที่พักแขนนะคะใหญ่แบบนี้เลยลูกคา้าเลื่อนได้แบบนี้ด้วยนี่จะให้เลื่อนมาเก็บของตรงนี้ก็ได้แล้วก็เปิดออกมาแบบนี้ก็จะยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลยนะคะสะภาพด้านในก็คือดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะโอเคแล้วก็มาในส่วนของเบาะก,กันบ้างดีกว่านะคะเบาะคันนี้นะคะก็จะเป็น หนังนะคะสีดําแล้วก็ปรับด,ด้วยได้แบบออกน้ําตาลน้าตาลหน่อยนะคะคุณลูกค้าบอกก็คือดูทรงสปอร์ตนั่งสบายนะคะแล้วก็สภาพก็คือไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนทุกเบาะเลยนะคะแล้วก็การปรับเบาะนะคะเป็นการปรับเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะคุณลูกค้าแต่เฉพาะคนขับเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาลองเทสระบบของเบาะก,กันเลยดีกว่านะคะอ่านี่เห็นไหมลูกค้าเมื่อกี้ก็คือกดปุ๊บเลื่อนปรับเลยนี่ เลื่อนได้ทุกอย่างลูกค้าขึ้นลงอะไรต่างๆก็คือได้หมดเลยนะคะคือออปชันเยอะจริงๆคันนี้แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะคุณลูกค้านี่เริ่มจากด้วยที่บังแดดเลยที่บังแดดก็คือมีกระจกแล้วก็มีไฟให้ด้วยนี่ไฟก็ยังติดอยู่นะคะแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะนี่ก็คือมีเตือนมีอะไรแบบว่าไม่ค่อยเข็มขัดอะไรต่างๆมีเตือนให้นะคะคันนี้แล้วก็ มีที่ใส่แว่นตาให้ด้วยหนึ่งอันนะคะแล้วก็ทีเด็ดของคันนี้นะคะ <ST> C <EN> C <ING> ก็คือมีซันรูฟให้หนั่นเองนะคะก็เปิดโชว์ซะเลยนี่แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาเปิดตรงน,นี้กันดูนะคะนี่คุณลูกค้าดูเลยว่าระบบของเขานะคะทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะนี่ก็คือรับแสงแดดกันได้เลยนะคะแล้วก็เวลาปิดก็คือไงามาลูกคา้าเป็นระบบแบบนี้หมดเลยนะคะแทบจะอัตโนมัติแทบทั้งหมดเลยอะ่ะ นี่วนเวลาปิกพเิกนี้เลยคือสะดวกสบายนะคะ <S <S โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะกว้างขวางเหมาะสําหรับครอบครัวไหมไปกันเลยค่ะ <S <S 1> <S 1> โอเคเข้ามาด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าก็คือด้านหลังก็ถือว่ากวา้างขวางนะคะเป็นเบาะก็จะเป็นเบาะเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะสภาพก็คือไม่มีเบาะไหนที่ขาดแล้วก็แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะแล้วก็เบาะน,นี่ก็คือสามารถดึงออกมาได้ตรงนี้ด้วยตรงกลางนะคะ นี่เป็นที่พักแขนเก๋ๆนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วน้าด้วยกันถึง2แก้วเลยลูกค้าสภาพไม่ต้องพูดถึงนะคะย้ํากันหลายเล,ล่ลาลมากเลยลูกค้าว่าสภาพคันนี้คือนางฟ้ามากๆนะคะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะนี่ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะมีแอร์ให้2ช่องแบบนี้แบบเย็นๆจุกๆกันไปเลยนะคะแล้วก็สําหรับใครนะคะ ที่ต้องการเก็บของเพิ่มนะคะเบาเขานะคะพับมาได้นะคะคุณลูกค้าสามารถพับได้เก็บของเพิ่มเติมได้เลยนะคะคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะสําหรับครอบครัวหรือว่ารถใครที่กำลังตามหารถที่แบบว่าดูสปอร์ตสปอร์ตแต่เขาเรียกว่าคงที่เนื้อที่ในการเก็บของหรือว่าบรรจุคนคันนี้ยรก็แนะนําเลยนะคะแล้วก็ประหยัดน้ามันด้วยนะคะมาด้าคือเรื่องเรื่องลื่นลือชาเกี่ยวกับประหยัดน้ามันอยู่แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องเขากันดีกว่านะคะไปกันเลยคะ่ะ โอเคเปิดฝากระปองเรียบร้อยนะคะเข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยคุณลูกค้านี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจากมาได้เลยนะคะเป็นเครื่อง Sky Active ด้วยประหยัดน้ํามันสุดๆนะคะแล้วก็บอกเลยกรอบเกิบไม่มีแตกนะคะสภาพสวยงามมากแล้วก็ในส่วนของฝากระปองนะคะคุณลูกค้าของเดิมของแท้แน่นอนนะคะมอกรเม็ดองเม็ดอาร์กอะไรทุกอย่างสวยงามครบเลยนะคะคันนี้แล้วก็คือรอยน็อตอะไรต่างๆแทบไม่มีรอยขันเลยลูกค้า สวยงามมากคันนี้บอกเลยว่าเดิมๆทั้งคันเลยนะคะคุณลูกค้าคือซ่อมมาน้อยจริงใครได้ไปก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะก็จะอยู่ที่4สูมนะคะแล้วก็เครื่อง2 4 4นะคะแล้วก็165แรงม้านะคะโอเคเดี๋ยวเราไปพูดราคาแล้วก็เร่งใหม่ของเขากันเลยค่ะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถ SUV ที่ฮารูฮาราแบบคันนี้นะคะนั่นก็คือ m a z d c x x 3 0นะคะ2 0SP นะคะรถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี2020นะคะคุณลูกค้าแล้วก็เลขใหม่นะคะจะอยู่ที่52,000กว่าโลนะคะแล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่898,000บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะเพราะว่าสภาพของเขานะคะก็คือน,นางฟ้าเลยลูกค้าสภาพสวยงามมาก ลอยน็อตแทบไม่มีขันนะคะแล้วก็อุปกรณ์มีให้ยกชุดแล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหากนะคะแล้วก็ทาง84คาของเรานะคะก็คือมีการรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะภายใน1ปีนะคะแล้วก็อะไรอื่นๆอีก1เดือนนะคะและยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด24ชั่วโมงอีก1ปีด้วยเช่นกันนะคะสําหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือว่า สอบถามการจัดไฟแนนซ์หรือว่าอะไรต่างๆนะคะก็สามารถโทรไปที่เบอร์0 8 4 8 4 8 8 4 4นะคะหรือไลน์นะคะ8 4 c a r c e n t e r นะคะแล้วก็ Facebook นะคะ8 4 c a r c e n t e r นะคะแล้วก็ YouTube นะคะ8 4 c a r c e n t e r channel นะคะสามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอตัวแบบไปซิ่งเจ้าคันนี้ไปเทสให้ลองเทสให้ลูกค้าก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะพ๊่ยบา เิที่พิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ84คาเซ็นเตอร์นะคะแล้วรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะก็รับเพิ่มไปเลยค่ะนี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะไว้ทำความสะอาดรถให้รถเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะรับเพิ่มไปเลยค่ะ นับสนุนโดย Car4Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า8,000คันไม่ชนไม่ท่วมเลขใหม่แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car4Sure.com